5 4 3
หึพร้อมแล้วเหรอ โอเค อ่ะ
อ่ะ
มา เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย เมื่อกี้กด F5 อยู่เดินเดินลำบาก มองมองอวกาศอยู่ โอเค มา เดี๋ยวจะเริ่มอ่านนะ ฟึบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าวจานเปิดเลย
สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมและไซเบอร์นะครับเรามาอยู่ในเกม minecraft pixelmon นะครับผม วันนี้
ครับ
เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้ก็มาจับมาหามอนในตำนานให้เจอครับผมนะ
<laughs> อีกแล้วเหรอจานจับมั่งดิ
เออต้องเจอดิจานเราได้สองตัวแล้วเนี่ยจาน
จานต้องจับมั่ง
จานต้องหาให้เจอก่อนแล้วว่าโอ้โหใครเจอก่อนปาดหน้านะครับผม
โอ้ยยังวะ
เออ ชีวิตมันโหดร้ายฮะ
ชีวิตมันโหดร้ายเมื่อกี้ก็มาไม่ทันเนี่ยโอ้
เออครับ เออครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางทิศเหนือแล้วกันครับผมนะอ้าวชิบหายละทำไมมันตก
เหนืออีกแล้ว เหนือ
ทำไมมันตกดินวะ
มันตกตามเรา
โอเคอุ้ย อุ้ยนะฮะ
โอ้ย
ฟ้าผ่าแบบใจยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก
โอ้ย ทิศเหนือมันลงทะเลนะเว้ย
หลามาเห่า เอ้า หลายรอบแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้ถ้ำเวนเนี่ยตกไปหลายรอบแล้ว
เฮ้ยจานตกไปแล้วรอบนั้นอะจานไม่บอกหรอก
โอ้
ไซเบอร์
ทะเลเลยเหรออาจารย์
ทิศเหนือมันคือทะเลนะ
งั้นก็ต้องคราฟเรือล่ะ เฮ้ย
โอ้ยไอ้คางคกจานไม่ชนะว่ะ
ครับ
ทิกแอทแทก
หนึ่ง สองสู้ๆจาน
ตายห่าไปแล้ว
ไม่เอาเรามีที่คิวอยู่แถวๆนี้ ไม่ต้องคิดมาก
ดื้อกับ อย่างว่า
เรา
เจอนก
เก็บเวลวาชิบอลให้ขึ้นอีกหนึ่งเวลนะฮะท่านผู้ชม
เจอนกในน้ำบ้าจริง อ้าวจานหลงเลย
อีกครับ เดี๋ยวผมเก็บเวลเล่นแล้วกันฮะท่านผู้ชมถ้าไอ้วาชิบอลมาอัพไปอีกหนึ่งเวลน่าจะขี่ได้แล้วนะฮะ เออเพราะว่าผมจับมาเลเวล54เนาะ มันกลายร่างเลเวล55นะฮะท่านผู้ชม เราจะมีนกขี่กันฮะ แต่การเก็บเลเวลจาก54ขึ้น55มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ
อย่างวะ
เฮ้ย จานเดี๋ยวมา
ฮะ
จานรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยเอ็งไปเจอบอสอีกแล้วใช่ไหมเอ้ยเอ็งไปเจอ pokemon ในตำนานอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาเนี่ย
เราคิดออกว่าในบ้านมันมี rare candy อยู่ครับผม มันปั๊มให้ม่อนกายไอ้อะไรนะ ปั๊มให้ม่อน level up ได้เลยเนี่ย เอ้า55ยังไม่กลายร่างอีกเหรอวะ
เรียบร้อยโดนต้มแล้ว
อะไรวะ
โดนต้มแล้วว่ะ
ไอ้วาชิบอลนี่มันกลายร่างเร็วเท่าไหร่วะ เออนะมี EP X เงาด้วย
อ้าว
อ๋อ
<laughs> คอยคิงขึ้นบนบกเลยเนี่ย ไหนไปไหนแล้ววะ จะตีกับคอยคิง
เอ้าไม่ได้กลายร่าง55เหรอวะ
จับตีคอยคิง
โอ้โหครับถ้าจะฝนตกขนาดนี้นะ
จับคอยคิงแช่แข็งก่อน
โอเค
เรียบร้อย
เออ
เก็บเวลบางๆ
ไม่ ไป
แล้วเนี่ยฝนก็ตกนานจังวะ part นี้
มันต้องนอนมันถึงจะหายจานไป ขึ้นเรือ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 
ขึ้นเรือไปเหนือล่องใต้
ไปเหนือไปเหนือ เราต้องหาตามหาสมบัติให้เจอ
เดี๋ยว โอเคอิ่ม
นี่ยุคสมัยแห่งโจรสลัดผัก ที่ขวาจานที่ขวา
ขึ้นไงแล้ววะ โอเค
โอเคปะ แหมมีการปาดหน้าเลยนะเด็กแว้นสมัยเนี้ย
อ๋อไม่ได้ดิ
โอ้โหเด็กแว้น โอ้โห เขาขี่คล่องเขาปาดหน้ารัวๆเลยฮะท่านผู้ชม ข้างหน้าน้ำเปลี่ยนสีด้วยป่ะ
ไหนใต้น้ำมีอะไรอีกไหม
เออ
ไม่มีว่ะ
ใต้น้ำเสียงตายว่ะ
ทำไมไม่เจอฝั่ง
น้ำเปลี่ยนสีว่ะอาจารย์
ไม่เจอฝั่งสักทีวะ เฮ้ยน้ำมันสองสี
เจอแต่เกาะอะเออ
ระหว่างน้ำอุ่นกับน้ำเย็นรู้ๆกลายเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ยจานเจอแผ่นดินแล้วว่ะ ข้างหน้า
ฮะ
โอ้ เขาปาดหน้ารัวๆเลยครับท่านผู้ชม
ไหนวะ
จานแล้วเกาะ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 อยู่ฝั่งนี้จาน
ซ้ายขวา
จานเลี้ยวเลี้ยวเกาะเลี้ยวเกาะจาน
ซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาขวาเต็มกำลัง
เจอเกาะเจอเจอเกาะเจอเกาะ เฮริเคโนยูเมโว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จากเล่น Minecraft เป็นวันพีซไปแล้วครับ
เดี๋ยว คลิกขวาคลิกขวาที่เรือเอ้าทำไมอ่ะ
ที่ขวาครับ
ไม่ได้
กดชิปออกนะฮะ เอ้ไอวาชิบอลมันกลายร่างเร็วเท่าไหร่วะเดี๋ยวหาก่อนนะครับผมวาชิบอล อ่านะฮะ โอเค วาชิบอลนะครับผม ดูก่อนครับเป็นโปเกมอนหมายเลข627นะครับผม
ตึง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 
627โปเกมอน เราจะได้ชื่อภาษาอังกฤษของมันมานะฮะ โอเค
ตึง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 
เสร็จแล้วก็ กดดูอย่างนี้ ชื่อไป search ปุ๊บ แล้วเข้าไปที่บูกิพีเดียนะฮะ
แหม
ค้นหาวิกิพีเดียแม่งเลย 54ก็54ก็ถูกแล้วนี่
ตัวนั้นไม่กลายร่างแล้ว คนเลี้ยงเลี้ยงไม่ดี
เฮ้ย
โอ้มีลาวาด้วย อุ้ย
ก็นี่มัน55แล้วอะ
มันต้องมีการผิดพลาดทางเทคนิคเว้ยไซเบอร์
แม่งไม่กลายร่างแล้วผม เอาจานไปไหนแล้ววะ
วิ่งเล่นอยู่ตัวอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นแกะก็ไม่แกะ
อ่ะขออีกเวลหนึ่งครับผมนะทำให้กลายร่างนี่ รู้จะว่ายังไงแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่กลายร่างก็คือไม่กลายไง
ไอเทมก็ไม่ได้ใส่นะ ไอเทมที่แบบห้ามกลายร่างก็ไม่ใส่นะ จานตาบอยมันจะหนีเราก่อนปะเนี่ย
มันหนีแน่ๆ
เนี่ยโอ้ย drop item เพียบเลยครับผม
โปเกมอนอะไรวะ
มิวแทงเนี่ย
โอ้ งัวมีเขา
มีน้องบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ลง mod กระเป๋าครับผมนะฮะ mod กระเป๋าเหรอ
อะไร จัดโกดังใช่ไหม มดกระเป๋าจัดโกดัง
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ ปัญหาของ mod กระเป๋ามันมีปัญหาอยู่นะฮะก็คือมันมาเสียเวลามาคราฟกระเป๋าอีกนะฮะ แต่ถ้าเราแบบปั๊บกลับไปบ้านเนี่ยก็จบแล้วโอนข้าวครับ
เดี๋ยวจานจะจัดการในงัวสามหางนี่หน่อย
Air Slash ครับผม
จ้า สวยเปล่าวะ
ซีเมียนฮะ โอ้ครับ
จึ๊บ
เรตี้ลิสนะครับผม
ว้างั
เบบี้ดอไอครับผม Air Slash ฮะ
วสามหาง
Air Slash ผมไม่ตายฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบริษัทโพสครับผม
เรียบร้อย
ไอซี่วิน
อุ้ย มันมาท้าจานเฉยเลย
อุ้ย เลือดเหลือแค่นิดเดียวแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเติม potion ดีกว่าครับ นี่ครับ
นี่
เอาโด potion มา potion hyper potion มันโดน nerf แล้วผมจากเพิ่มเลือด200นะฮะ เหลือเป็นแค่120ชีวิตดีดี เคนฮันร้อนเร็วเท่าไหร่ครับเนี่ย29นะฮะ แอสแลนโด ซูวัลโด เฮ้ยมันหลับว่ะนะฮะ ใครได้ดูโปเกมอนเจอร์นี่ตอนที่132แล้วยังครับผมนะถ้าคุณไม่ได้ดูตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยคุณโดน spoil ยับนะฮะ
เย
นะ
่
ยับจริงๆนะฮะ
อัพเวลตัวไหนอัพวะ
ผมดูจบตอนนั้นตอนเดียวอะผมดูจบไป15รอบแล้วจานได้ดูหรือยังจาน
อะไร
โอ้ จานต้องไล่ดูตั้งแต่ภาคแรกเลยใช่ไหมจาน ฟืบฟืบฟืบ เฮ้ยเจ้าเราเจอคนที่เดินนำมาแล้วครับ จานตามทันแล้วนะจาน
ตามมาทำไม
ทำอะไรจาน
ฉันจะโดมัน
ที่ตรงนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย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 
มันมาอะไรดำๆอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
อะไรดำๆอ่ะ
โอ้ยวิ่งไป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 
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นซากเรือนะฮะ
อีกแล้ว
เขาว่าซากเรือไม่มีเพชรนะครับผม
ไอชิบหาย ไอชิบหายวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่สู้กูไม่สู้กูวิ่งก่อนไหนวะ
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะเจอซากเรือครับ
ซากเรือซากเรือ
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
อีนั่นไงนั่นไง อุ้ย
อาจว่า โอ้ยไอซี่เพจนะผมลิลิกโอ้โหยของดี
ไม่มีอะไรเลยข้างบน
อ่า
นี่มันซากเรือ
สบายแล้วครับผม
ซากเรืออะไรวะ
เขาบอกว่ามีอันเดียวแหละ เออคนช้าคนช้าคนช้า
โน่นักเลง NPC ไปยืนอยู่ทำอะไรอยู่
จานเห็นปลาที่อยู่ตรงนู้นได้ไหมเห็นปลาโง่ๆอ่ะปลาสีฟ้าฟ้า
ไหนวะ
เออรู้ไหมว่าร่างถ้ามันกลายร่างมันจะกลายเป็นยังไง
มันตัวใหญ่ขึ้น
ปลาสีฟ้าตรงนู้นอ่ะ
ปลาเป็นกากระเบนเหรอ
เออมันจะกลายร่างเป็นปลาหมึกสีแดงฮะ <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นฮะ
จากสีฟ้ากลายเป็นสีแดง
เออจากปลาเล็กๆสีฟ้าพอมันกลายร่างแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปลาหมึกเฉยเลยฮะ
อ๋อมันพัฒนาร่างที่ข้ามขั้นวิวัฒนาการของมันอีกขั้นหนึ่ง
โอ้ เออข้ามขั้นวิวัฒนาการฮะ เอาน่ะลูกออสลูกออสกลายร่างเป็นมังกรมาแล้วอ่ะเออ
ชิบหาย เป็นตัวอะไร
ก็ใครริวไงตอนแรกเป็นแม่งเป็นลูกออสไงอาจารย์
ตัวอะไรวะเนี่ย ปู ปู นี่
แวบแวบเฮ้ยตรงนั้นมีเกาะอะไรอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว ไซเบอร์มันอยู่ไหนวะ
ตรงนั้นมีเกาะอะไรอ่ะ
ไซเบอร์อยู่ไหนเราก็จะติดตามไซเบอร์
อ่ะอยู่ที่ซากเรืออาจารย์
ไม่เป็นไรกด Tab เอา
อ๋อ
กด Tab กูเห็นหัวอยู่
อ่า ปึ๊บรู้สึกว่าอาจารย์เขาไปเจอเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่ง นะมีให้ minimap มันเปิด tab ได้นะ เปิด tab ดูคนได้นะ
เปิด tab เจอหัวกด Z ใน map ขยายเลย
โอ้
อุ้ยเราเปิด map มากว้างมากแล้วเนี่ย
หรือฝั่งนู้นมันเป็นเกาะอะไรฟะเนี่ย
ไหนวะอุ้ยเกาะ
จานตามไม่ทันแน่นอนเพราะว่าเราต่อเรือมาฮะ
ไอชิบหายแล้ว
<laughs> เฮ้ยเจอหมู่บ้านด้วยจาน
เคยเห็นเทพเจ้าเดินบนน้ำไหมแต่จานเห็นเรือระยะ 1,200 หลา
เอ้ยมีอะไรมีกระดงอะไรไม่รู้เพียบเลยฮะ โอเคครับกดชิปมาฮะ
เฮ้ยมันคือหมู่บ้าน
นี่ ดึงมาละดึงมาละจาน
มันคือ หมู่บ้านเดิมเปล่าวะ
คนละหมู่บ้านจาน
นี่ละใช่
เออ
แล้วทำไมต้องมาทางเดียวกันด้วยวะแข่งดวงอีกเฮ้ย
เฮ้ยจานพระจานพระ
ฮะ
นี่จานเราจะพามาหา item จาน
อะไร
นะ item มันอยู่ตรงนี้เว้ย
โอ้ยพระพระพระโอ้ยพระ
จาน item อยู่ตรงนี้นะเนี่ยคนนี้เห็นไหม
ไหนไหน
เออแล้วขึ้นไปข้างตรงนี้
ไหน ไหน
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ขึ้นข้างบน
เออก็หากล่องให้หมดกล่องมีเพียบเลย
ขึ้นไงวะ
กด
เดี๋ยว
W ดิจาน
ไหนกล่อง
เออขึ้นไป
โอ้โหขึ้นไม่มีกล่อง เอาไหนกล่อง
มี
ไหนกล่องวะ เอามันมี มันล็อกอยู่เวรกรรม
แหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย
โปเกบอลสีเขียวเหรอ
โอ้ของเพียบของเพียบของเพียบ
กับอะไรเนื้อไก่เหรอเนี่ย
ของเพียบของเพียบของเพียบ เอาไปสะสมที่บ้านได้เลยนะ ขนมปงขนมปังเอาไปกินที่บ้านฮะครับผม โอ้โห hyper potion นะ
อะไรวะ
เตอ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 จานเจอ relic ไหม
ไม่มี หรือว่ามันมีมากกว่านั้นวะ
โอ้โหครับขนมของเยอะฮะ โอ้โหฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย กล่องก็กล่องเปล่าไอ้ไซเบอร์โดไปหมดแล้ว
นี่ไง อ่าโอเคน่าจะหมดแล้วยัง
น่าจะหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะ
ฟิวนั้นเราปล้น
แม
NPC ดีกว่า
ว
NPC ยกมือขึ้นเนี่ยมันมีตู้เคาน์เตอร์เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีกล้องวงจรปิดเราจัดเลย
เออ
เซล
ไม่มีกล้องวงจรปิดจาน เดี๋ยวเราขายของก่อนนะฮะของที่ไม่จำเป็นเช่น potion อ่ะเออ potion อ่ะ
ไอ้
เออพวกนี้ขายไม่ได้
ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรวะไอ้เขียวๆเนี่ย
ฮะ
ไอ้เขียวๆเนี่ย
อ๋อเราไอ้ขยะเราไปทิ้งไว้เนี่ยอาจารย์ก็เก็บมา
แล้วอาจารย์ก็ขายทุกอย่างเลย
เออ โอเค pin missile นะฮะผมเซ็ต มี Giga Drain ด้วยนะผมซื้อครับ มี skill ด้วยนะ มี skill ขายด้วยอ่ะตัวนี้มีบอลพิเศษขายไหม ไม่มีนะครับผมกดมีที่ตู้กดน้ำไหม ตู้กดน้ำอยู่นี่อ่ะ เอออันนี้แหละ ถ้าเป็นโมโมมิวจะได้เท่าไหร่วะ เข้าเหลือก่อนครับแค่นี้ก่อน นะเออ เดี๋ยวฮิวมอนก่อน อ่า พอได้ฮิวและสบายใจ
เดิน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 
โอเค
ดุกดิกดุกดิกเดินดุกดิก
เอาละครับผมเราได้ท่าไฟพันมานะฮะเดี๋ยวเรียนให้กับม่อนแล้วครับผมนะฮะใครเรียนได้มั่งเนี่ยวิสาโพสครับ ธาตุน้ำแข็งต้องเรียนธาตุไฟไม่ได้นะฮะเป็นเรื่องปกติ แมลงล่ะแมลงเรียนไม่ได้นะฮะ และบิดฟุสและบิดฟุโตะ อ้าวเรียนไม่ได้หรอโปเกมอนไฟนะ ทำไมเรียนไฟพันไม่ได้วะ เฮ้ย อีหยังวะ โปเกมอนไฟเรียนไฟไม่ได้ โอ้ กิกาเดนไม่ได้นะฮะ เฮ้ยกิกาเดนนะเรียนได้เฉยตัวนี้เรียนได้นะฮะ เราจะเรียนในส่วนแทนของท่า Quick Attack แล้วกันมา เฮ้ยเรียนแล้วไม่หายไปด้วยจานของดี เฮ้ยจานไปโดของแล้วป่ะเร็วมาก นะเขาหายไปเร็วมาก
ดูอะไรวะ ปั๊มเวลอยู่52อ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะยิมเหรอจาน
ฮะ
ยิมว่ะ
มียิ้มด้วยเหรอ
ยิมว่ะโอ้โหครับ
ยิ้มไม่ยิ้มไม่รู้ตอนนี้
เอาตายแล้วว่ะ
ฮะแพ้
ไอซี่วินครับผม
แล้ว โอ้โหจานขึ้นมาจุดสูงสุด
มันรูทว่ะ
แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย
ไอซี่วินว่ะ จานเห็นตรงไม้เยอะๆนี่ป่ะนี่เป็นยิมนะ นี่เจอยิมครั้งแรกเลยนะผม
แต่เราจะได้
โอเคครับ
ตราสัญลักษณ์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
บ้า
โอ้โหฮะ มันเลเวล40มาจาน เฮ้ยได้เก็บ EP ด้วยไปด้วยนะเนี่ย
อุ้ย อะไรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย จูเพตาว่ะโอเค โจมตีด้วยท่าเฟลสติงเจอร์ฮะ เฮ้ยนี่มันสู้กับหัวหน้าเปล่าวะ ทำไมแบบมีมอน6ตัวเลยวะ
เอ้ยทำไมมอนมันเพิ่มเลือดได้วะ
เฮ้ย มันรูทไงจาน มันจะลบเป็นท่าที่ ลบท่าตัวเองออกนะผมนะท่าประเภท อะไรนะประเภทบินออกแล้วก็จะฟื้นเลือดให้เต็มนะผม
อ๋อแล้วทำไมชนะเนี่ย
มันใช้ได้ต้อง20 ครั้งนะจาน
นะกูตบมัน
แล้วจัดการให้จบในทีเดียวไม่งั้นมันก็จะยื้ออย่างนั้นอ่ะ
20 ครั้งเดี๋ยวมันก็หมดกูคลิกรัวๆเลยนะ
เดี๋ยวมันก็หมดแล้ว
เออ อีหยังวายผีเสื้อเนี่ยเออมันหมดแล้วโอ้โห
10 ครั้งหรือ20 ครั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้กูคลิกรัวกูไม่บอกเลยไม่
เมื่อกี้สู้กับลูกน้องเหรอวะเนี่ย
ลูกน้องบ้าอะไรวะ
แล้วหัวหน้ามันอยู่ไหนวะ โอเคครับนะฮะใช้ท่าทัดแล้วกันฮะ นี่ฮะดอกเดียวดอกเดียวรู้เลยดอกเดียวรู้เลย ดอกเดียวดอกเดียว นะถ้าทับจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราใช้ติดต่อกันแล้วเนี่ยมันจะติดสตันนะฮะ ฝั่งเราเองฮะแล้วจะโจมตีตัวเองนะผม
จานไปแล้วเพราะว่า มีไม่พอ
ไปฮิวจานไปฮิว ไปฮิวแล้วกลับมาใหม่สู้ๆมันก็ไปหาจับมอนมาเพิ่มเรามอนน้อยกว่าว่ะ
อ๋อ จานมีม่อนแค่5ตัวไง
ไปเอาสติงเจอร์ฮะ
เดี๋ยวหาที่อยู่ไม่เจอแล้วตอนนี้งง
โอ้โหตัวนะ หัวหน้ายิมอยู่ข้างล่างเหรอหรือว่าอยู่ข้างบนวะ มันไม่มีป้ายบอกเลยอ่ะ
เดี๋ยว
มันเป็นที่อะไรวะ เดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกลับมาฮะ ถ้ามันมาท้าสู้เราก่อนแสดงว่ามันเป็นยิมครับ โอเคโอเคฮิวฮิวฮิว อยากได้จับม่อนอะไรเก่งๆมาบ้างเป้า
ไม่มี
เออมันมีคนโพสต์ในทวิตเตอร์ครับผมฮะ การแข่ง pokemon เนี่ยเออมันก็เหมือนกันจับสัตว์มาทรมานแหละมันก็ไม่ต่างกับการชนไก่หรอก เออ
เออมุกมันได้
ก็ถูกของมันนะ
ว่ะมันได้
เออเอาตามที่มันสบายใจถ้ามันสบายใจก็ตามนั้นแหละ นะ
ใช่
แล้วหัวหน้ายิมอยู่ไหนวะ คนนี้เหรอ สู้ได้หนึ่งครั้งต่อวัน
ไอชิบหาย
อ๋อสู้ไปละ อ๋อคนนี้ยังไม่ได้สู้นะครับผมอ่ะ ทับครับ
ไซเบอร์ต้องการอะไรบ้าง
นะ
มันมีหินแดงๆแค่ทำอะไรวะเนี่ย
หินแดงๆไม่รู้นะ
ไฟสี ไฟสีฟ้าเนี่ยคืออะไรวะ
หินสีฟ้าเหรออ๋อขยะเราทิ้งไหม นะอาจารย์ก็เก็บมา
อีกแล้วเหรอ
หิน แดงจะไว้ใจได้กา มาสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา โอเคนะฮะ ข้างล่างไม่มีอะไรเลยว่ะ นึกว่าเป็นยิมไม่ใช่ยิมเหรอวะ อาจารย์คิดว่าอะไรมันคืออะไรอาจารย์
ไม่รู้ว่ะถ้าวันละครั้งเนี่ย
นั่นคืออะไรวะ เฮ้ยไอ้บ้านกังหันนี่ไม่ได้เข้าไปเลย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย รู้ฮิวก่อนฮิวก่อน
ไซเบอร์มันโดของหมดแล้ว
ใช่
ทำไมมันไวจังวะ
ไม่ครับ ไอ้บ้านเนี่ยยังไม่ได้เข้าเลยครับไม่เคยเข้าเลยครับ โอ้มีปลูกแครอทให้กินเพียบเลยนะฮะ ของดี
มันแน่แน่แน่
เฮ้ย คนนี้ชื่อว่าเดแมน
อะไรวะ
NPC อะไรอ่ะ อุ้ยมี item ด้วยว่ะ
แล้วเหรอ
โอ้โห มีถังลาวาให้ด้วยนะฮะ
เฮ้ยถังลาวาเจอแล้วเป็น 3-4 ถัง
โอ้ จานเราเดี๋ยวอยากไปลุยนรกไหม อ๋อ
ไปเที่ยวนรกเหรอ
อันนี้มัน daycare นะครับผมโรสอินเซน คบเพลิงวิญญาณ
ไซเบอร์
นะ
จานว่าจานเห็นบ้านใต้น้ำอีกแล้ววะ มันมีแสงว่ะมันมีแสงว่ะ
จานเป็นเสียงไหมจาน
เดี๋ยวหาก่อน
ไม่เสียงจานมันดำน้ำตายห่าแล้วจาน อ๋ออันนี้มัน daycare นะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ที่เอาไว้เลี้ยง pokemon ฮะ ถ้าเราเอาตัวผู้กับตัวเมียไว้วางไว้ด้วยกันอย่างเงี้ย เออ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
โอ้ย
มันเป็นบ้านใต้น้ำจริงๆนี่
เต็มว่ะ item เต็มว่ะ
ถ้าไปถึงแล้วเราปัก ไอ้นั้นเลยอ่ะปักบานประตูแล้วแบบ เป็นเรียงกันอ่ะ
อืม
แล้วเปิดแล้วเปิดปักแล้วเปิดปักแล้วเปิดปักเปิดเดินไปเรื่อยๆน่าจะได้นะ
อ๋อ ก็ได้น่าจะได้เหมือนกันนะฮะ
แต่มันน่าจะตายเหมือนกัน
แต่ผมเคยเจอ อันนี้มี shopkeeper ขายด้วยป่ะขายอะไรเนี่ยไว้ daycare ผมเคยเจอนะฮะปลาอะไรไม่รู้โผล่ออกมาฮะ
จับแดก
แล้วมันปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่เว้ยเออตายเลย เร็วมากนะฮะเออ
บอสเปล่าวะ
จากนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นผมเล่นในโหมดของตายของตกไงโหมด survival ไงเออ เออคือระเบิดเลยนะฮะ จานสนใจจะไปนรกไหมจาน
ไปนรกเหรอ
เออ
มันจะเจอ
คนชั่วต้องไปนรกอาจารย์
มันจะเจออะไรในตำนานหรือเปล่า
อืม
ทำประตูเลย
ครับ อุ้ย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 
โอ้โดดลงน้ำโดดลงน้ำ
อุ้ยอุ้ย มันวางน้ำไม่ได้ปะ
มันเป็นแค่หินนะ
เออ
นั่นไงได้แล้วหนึ่งก้อน
อ่า โอเคโอเค อ่าแล้วก็ ตอนนี้ช่องของเต็มเดี๋ยวไปขายไอ้ potion นี้ก่อนเออ เดี๋ยวเราจะทำประตูไปนรกนะฮะท่านผู้ชม
ไปเที่ยวนรก
จานเคยไปนรกเปล่าจาน
เคยไป
เออคนชั่วต้องเคยไปอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะ
โอ้โห
โอเค อ่า มา เออมันต้องใช้กี่อันวะ
6
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
8
โอเค นะมันพอบอกว่าวะ ฟืบ วางตรงนี้อันนี้วางนี่ โอเค
จานได้เลยมาไม่รู้เม็ดแดงๆมันขายไม่ได้มันบอก
แล้วก็ ไหนดูดิ
แดงๆอยู่ไหนว่าตัวเนี่ย
ตรงนี้ ถือไว้ โอ้รูบี้จาน
นี่ไง
เอาไว้ครับแบบชุดของเก๊งแมกมาได้จาน เนี่ยประโยชน์มีแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอา
เออ อ่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเนาะ แหมโอเค
โอ้ โอ้โอ้
โอเคใกล้จะสำเร็จแล้วจาน น่า
อีกอันนะ
เออโอเค เฮ้ยมันต้องสูงอีกบล็อกเปล่าจาน ชิบหาย
มันน่าจะได้มั้ง ไปเอาไอ้นั้นมาเลย
เอ๊ะพลาดจานพลาดไม่ใช่
ไม่ได้เหรอได้
ไม่ได้มันต้องสูงอีกบล็อกหนึ่ง
เฮ้ยแม่งคนเข้าได้เห็นไหมคนเข้าได้ได้เอาจุดดูจุดดู
มีเหล็กปะล่ะ
ไม่ เหล็กเหรอ
เออ
นี่เนี่ยเหล็ก
เออเออ ปึ๊บปึ๊บอ้าว
เอาจุดจุด
มี มีหินเหล็กไฟป่ะ
ไม่มี
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้จาน
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อีกอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โหครับต้องมีเพชรด้วยนะครับผม
โอ้
ถ้าจะแก้นะ เดี๋ยวผมไปขุดไปที่
โอ้โหแม่ง
waypoint ก่อน นะเดี๋ยวกลับบ้านไปเอาพลั่วนะพลั่วเพชรมาแก้เลยนะฮะ เออต้องใช้เพชรในการแก้ไขนะครับผม
ไปเลยไปเลย
ไปเลยทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่นลงพลัน หินเหล็กไฟอยู่ไหนเอ่ย ตามหาหินเหล็กไฟก่อน หินเหล็กไฟเจอละ เพชร เพชร อาจารย์เห็นเพชรไหมอาจารย์
เห็นเพชรอะไรจานกำลังตีไอ้พวกนี้อยู่
เออเจอละหนึ่งสองสาม ต้องใช้ pickaxe มา เพชรเลยครับผมในการแก้ไขนะฮะ ไม่รู้ว่าการทำอย่างครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่าฮะ ผมใช้เวลาหาเพชรตั้ง4-5 part เลยนะ โอเค ก่อนที่จานจะมาเล่นด้วยอ่ะเออเราหาเพชรมาตลอดเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเออขุดหาเพชรอย่างเดียว
เฮ้ยมันดูของมันน่าจะมีไหมในแกงโลเกต เอ้ยไปโดของบนเรือ
ไม่เจอเพชร อ่ะมาฮะอ่ะมาครับ ต้องแก้ครับผมท่านผู้ชม
มาแล้ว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 
ต้องใช้เวลาขุด obsidian ออกครับผมประมาณ20 วินาทีครับผม
โอเคจานฟื้นฟูพลังงานก่อน
ต่อหนึ่งก้อนนะ โอ้ฮะ
คุณพยาบาล
มาครับ
คุณพยาบาลของผม
ถ้าจำล่าสุดที่เราเข้าไปในนรกเนี่ยตายฮะ ไปโดนแก๊สแล้วไปโดนแก๊สครับผมนะฮะมันร้องเอง จุ่มตายฮะ คือว่าอาทูว่า เราต้องการไม้หนึ่งอันสองอัน ตรงนี้ เราก็ขุดเอาเนินตรงนี้แล้วกันฮะ
ได้แล้วโอ้โห
ดูก่อนนะ เออ ขุดตรงนี้
หืม
ตรงนี้ เออโอ้มันขุดนานมากเลยอะ
เฮ้ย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 ทำอะไรวะเนี่ยมันซอยมันซอยมันซอยจังเลยเว้ยโอ้ยซอยซอย
อ่า obsidian นี่แหละเออขุดยากที่สุดละถ้าไม่ใช่ที่ขุดเพชรนะผมจะขุดไม่ได้นะฮะ อืม อ่าโอเค นะผมตามด้วยในส่วนของหินเหล็กไฟนะฮะเอาหินเหล็กไฟข้างบนแล้วก็เหล็กนะฮะอยู่ข้างล่างครับ
จัดไป
ไปได้หินเนี่ยหินเหล็กไฟ กับเหล็กกล้าโอเค
หินเหล็กไฟ จึ๊บ
ไป ปึ๊บมาโห
ไป
ให้จานเจิมกันเลยเออ
แม่งไปถึงลงลาวานะ
ตายไหมตายไหม
ไม่ตาย แต่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ว่า
มันเขียวๆไปหมดเลย
เฮ้ย ทำไมมันเขียวจังวะ
<laughs> มันเขียว
อันนี้มันใช่นรกที่เรารู้จักปะเนี่ย
มันไม่เหมือนนรกมันเหมือนบนดินมากเลยนะ
เจอเห็ดวิปริตด้วยวะ มันคือเห็ดอะไรวะเฮ้ยเจอตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
จับจับจับ
อ้าว
อ้าวไปหา
มันหายไปแล้วนู่นอีกฟากหนึ่งตัวอะไรบินอยู่เต็มไปหมดนู่น
อุ้ยดาบว่ะ คือจานเรามีอะไรจะบอก
อะไร
เดี๋ยวเรากลับไปก่อนกลับไปก่อน
กลับไปตั้งหลัก
นะ
โอเค
เพราะว่าเราอยู่ต่อกันใน part หน้าครับผมนะ
อันแน่
เฮ้ยความสนุกมันต่อใน part หน้าเว้ยท่านผู้ชม
โอเค
ครับสำหรับ part นี้ผมเซเบอร์แล้วก็เดอะบิโตไอซิลก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับผม
มาเด้ครับ
ครับ
ไปแล้ว แฮ่